สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้ว วันนี้ปุ่นอยู่บนรถ Eco Car ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวรถเก๋ง Eco Car สุดประหยัดที่สำคัญวันนี้ราคาดีมากๆ ราคาไม่ถึง สามแสน บาท ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ ออปชั่นมีมาให้ครบพร้อมใช้งาน ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยอีกด้วยค่ะ และคันนี้เขาจะได้เป็นตัวรุ่นอะไร สเปคอะไร เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นมาอยู่กับตัวรถคันนี้เลย Honda BRIO AMAZE รุ่น หนึ่งจุดสอง วี รถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรถเก๋ง Eco Car ราคาประหยัด ที่สำคัญวันนี้มาในราคาสุดพิเศษอีกด้วยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at official s i c a r เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท คันนี้เหลือราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งาน บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนมาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อน สำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้ค่ะ กระจังด้านหน้าของเขาจะได้เป็นตัวโครเมียมสองชั้นแบบรับกับตัวโลโก้ของ Honda บอกได้เลยว่าสภาพสวยมากๆค่ะ กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ ได้เป็นกันชนสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน และเดี๋ยวมันจะพามาชมสำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถคันนี้กันต่อ ด้านข้างตัวรถคันนี้สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม และสำหรับตัวล้อแม็กของเขาได้เป็นตัวล้อแม็กของตรงรุ่น Honda มาเลยค่ะ ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า ขอบ สิบสี่ นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาชมกันต่อสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเปิดมาเลยก็จะเจอกับตัวแผ่นเพจของโรงงานค่ะ สภาพสวยมาพร้อมกับตัวหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีพ่นซีลพ่นซอก ด้านบนตรงนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ และสำหรับตัวภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะตกแต่งไปด้วยตัวคอนโซลสีดำตัดกับตัวสีน้ำตาล คอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการขูดขีดของรอยเล็บมือสัตว์ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึงคู่หน้ากันอีกด้วย และสำหรับตัวออปชันของคันนี้ค่ะ เขาได้เป็นตัวออปชันเดิมมาจากโรงงาน เครื่องเสียงฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติ ด้านล่างตัวแอร์ของเขาได้เป็นตัวแอร์แบบปรับมือหมุนใช้งานง่ายมากๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน และตัวเกียร์ของเขานี้นะคะ ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ ลักษณะดีไซน์แบบตรง ตัวเกียร์สภาพสวยสภาพดีมากๆ แทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาเลยค่ะ ตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะกึ่งคาร์ซีทนะคะ สภาพเบาะสวยไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาด คันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่ซื้อไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อ ด้านท้ายตัวรถคันนี้ค่ะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของการสีด่างมา ด้านท้ายนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวย เริ่มกันที่ด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้ค่ะ อันนี้นะคะ สภาพสวยสีเดียวกับตัวรถ ด้านท้ายได้เป็นไฟเดิมมาจากโรงงาน สภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ตรงนี้นะคะ ไฟของเขาลักษณะดวงโตมากๆ และด้านล่างตรงกันชนเขาก็ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยที่มีมาให้ถึงสองตำแหน่งเดิมจากโรงงานค่ะ และเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันต่อเลยค่ะ ที่เก็บของภายในตัวรถคันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ ถึงรถจะเป็นคันเล็กกระทัดรัด แต่ว่าที่เก็บของและที่นั่งด้านในไม่เล็กตามรถนะคะสำหรับตัวด้านท้ายนี้เขาก็จะมีเป็นตัวถาดรองท้ายของ BRIO AMAZE ตรงรุ่นมาให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวมันจะพามาชมสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายที่เก็บยางอะไหล่คันนี้กันบ้าง คันนี้เขาปิดมาให้ถึงสามชั้นกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวซีลโซ่ด้านท้ายนะคะ ที่เก็บยางอะไหล่ตรงนี้ อุปกรณ์แม่แรงบล็อกถอดล้อ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบเลย ไม่มีร่องรอยของการเจาะติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน และสำหรับตัวรอยไม้กวาดนี้ก็เดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการสาดสีมาทับค่ะ ไม่มีร่องรอยของการติดตั้งแก๊สมาก่อนสำหรับตัวรถคันนี้ ฝากระโปรงด้านท้ายคันนี้ก็สภาพสวยสภาพดี หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขค่ะ ตรงนี้นะคะได้เป็นตัวฝากระโปรงท้ายเดิมมาจากโรงงานสภาพสวยมากๆ อย่างที่บุญแจ้งไปเลยค่ะว่ารถคันนี้ได้เป็นตัวรถที่ลูกค้าเก่าเขาดูแลมาดีมากๆ ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยค่ะ ตัวรถฝั่งคนขับสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับกันต่อ สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับนะคะ อันนี้เขาได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดี สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะไม่มีการสาดสีพ่นซีลพ่นซอกมาเลย ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างตรงนี้นะคะ หัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะเปลี่ยนบานประตูมา ร้านของเรารับประกันค่ะรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับตัวแผงด้านข้างประตูนี้เขาก็ตกแต่งไปด้วยตัวสีน้ำตาลนะคะ สภาพสวยมากๆ ไม่มีร่องรอยของการถลอกมาเลย มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และได้เป็นตัวพับเก็บแบบไฟฟ้าค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยที่สภาพสวยไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ตรงกลางนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึงคู่หน้าค่ะ และอย่างที่ปุ่นแจ้งไปนะคะว่าคันนี้เขาวิ่งมาน้อย เขาใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้วค่อนข้างที่จะวิ่งมาน้อยมากๆค่ะ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยสภาพดี และเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆไปชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันต่อเลย สำหรับตัวห้องเครื่องของคันนี้นะคะ ได้เป็นห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดี ไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรแบบ i VTEC ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องของคันนี้ค่ะ ซินซอด้านข้างได้เป็นหัวน็อตเดิมรอยเม็ดอาร์คเดิมมาจากโรงงาน คานด้านหน้าตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้ารอยเม็ดอาร์คยังเรียงตัวอยู่สวยครบเดิมค่ะสำหรับตัวซินซอฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดี หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสำหรับตัวด้านบนนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานไม่มีการสาดสีพ่นสีทับมาเลย สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋ง ecocar ไปใช้งานนะคะ ปุณขอแนะนำเป็น BRIO AMAZE คันนี้เลย วันนี้ปุณจัดงบราคาพิเศษมาให้เพียง สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่สนใจรถคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้ วันนี้ปุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกวงเสงของพวกเราด้วย และสำหรับคลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ